ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู ครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grand Piece เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับเราต้องมาล่าปลาหมึกยักษ์นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้บอกเลยว่าไม่มีพี่เก่งร้านโลจะมากับน้องๆนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆต่างๆนานาเลยนะครับมาล่อเจ้าทะเลไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะของเจ้าทะเลอ่ะโอเคคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยคลิปนี้ขอสักประมาณกี่ไลค์ดี
สองพันไลค์
สองพันไลค์เลยละกันนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้โอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go โอเคคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เราเจอกับอาปลาหมึกใช่ไหมสีหายากนะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ใช่พี่
ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับผมวันนี้เราก็มาล่าปลาหมึกนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่วันนี้ไม่มีร้านโลนะครับผมเดี๋ยวร้านโลเดี๋ยวมาคลิปหน้าเนาะโอเคมันเป็นอ่าที่ถ้าเกิดว่ามัน drop เกาะให้ผมนะก็คือมันเป็นเกาะที่ค่อนข้างจะ rare นะครับผมเป็นเกาะที่ rare สุดใช่ไหม
ใช่ใช่
rare สุดแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นตัวที่
ใช่มีโอกาส
rare สุดแล้ว
drop ดาบ drop
นะครับผมคือตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ rare สุดแล้วแหละเอาง่ายๆเลยนะครับโอ้มันชื่อสีอะไรกัน
ทาโกะสีฟ้า
เป็นชื่อสีแบบอ่านได้หลายอย่างมากคืออาชูล่าอาอาชูล่าอาชูเล่อะไรพวกนี้แหละ
เฮ้ยกูเจ็บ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 มากกูเจ็บมากกูเจ็บมากกูตายจะ
แต่บางคนเขา
พี่ขึ้นมา
ตายห่า
พี่อ้นขึ้น
ด้านบนเนี่ยพี่
ขึ้นแบบขึ้นที่สูงอ่ะขึ้นด้านบนอ่ะ
กูจะตายแป๊บหนึ่ง มันเลาะมันเอากูอยู่ มันเอากูน้องชายกูตายกูตายเฉยดูทำกูดีแรงไป มันแกล้งกูแรงไปเป้า
โอ้ยกูโดนฉลามกัดตา
มันมาเอาพี่แล้วเนี่ยเนี่ยกูบอกแล้วมันมาเอากู
พี่รีรีตัวละครให้มันล็อกผมก็ได้
ได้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 กูตายแล้วน่ะกูตายแล้วน่ะเฉยกูตายยากเลยดิ
เออ
มันเรียนตัวละครยากเลยดิตัวพี่อะ
Reset character
ไม่เดี๋ยวฉลามมันจะกิน
ไม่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 ก็กู
โยโย
ไม่รีรีรีบนด้านบนนี้ก็ได้
เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันล็อกผมนะ
เทพอะไร
ล็อกผมมันล็อกผมมันล็อกผม
ล็อกมึงแล้วใช่ไหม
ตีหน่อยเทพ
ล็อกแล้วนี่ไงว้ามาละ
โอเคโอเคโอเค ตีเลยตีเลยตีคนหน่อยกัดกูซะกัดกูกัดกูมันไม่กัดมันไม่กัดทำไม
นี่ไงมาละ
hitbox แม่งไกลจังวะโอ้ยรู้สึกว่าล่ายากกว่าตอนที่กูเล่นกับรัดโลอีกแล้วเนี่ย
ulti เลยพี่
โอ้มันมันเหมือนพี่อยู่ไกลว่ะน้องชาย
ulti แล้วเงยหน้า
อ่าโอเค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 คือแบบลุ้นนะครับลุ้นมากตอนนี้คือแบบจะได้เกาะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเกาะก็ถือว่า rare นะครับผมโอ้กูน็อกอีกแล้วกูตายไม่พักเลยกูควรตายดีกว่าวะกู
น่ะ
ที่ขึ้นมาที่สูงอ่ะขึ้นมาที่เดียวกับผมอ่ะพี่ต้องขึ้นมาที่เดียวกับผม
ว่า โอเคได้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 แป๊บหนึ่งนะ โอเคคุณผู้ชมครับผมมาผมฆ่าตัวตายได้แล้วกว่าจะฆ่าได้โคตรนานไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงที่หอคอยนะครับอ่าปาร์ตี้กันไปใช่ไหม
ที่แล้วครับ
ตีตีตีกูตีกู
ไอตัวนี้คือแบบสุดยอดนะครับผมแห่งการหายากนะครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตีเพื่อนหน่อยตีเพื่อนหน่อยไอเทมโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราทำการมาล่านะครับผมปลาหมึกอ่ายาวๆเลยไหมไอเทม
ตี ตีกูหน่อยเทพ
ยาวเลย
ยาวๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คือตัวแรกนะครับก็เจอตัวสีดีๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมนี่ก็วันนี้เราล่าประมาณห้าตัวแล้วกัน ห้าหก ตัวนะครับอันนี้ก็ตัวแรกของเราในวันนี้โอเคมีคลิปดองอีกแล้วเว้ยมีคลิปดองฟรีเว้ยคลิปไปแล้วเราก็สอนนะครับผมในการฟาร์มเวลเนาะโอเคถือว่าชิลเลยแหละ
ไม่ดับสักอย่าง
มาละไม่ได้อะไร
ไม่ได้ drop อะไรเลย
ไม่ drop สักอย่าง
ไม่ drop เลยเลยครับตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้โหไม่ได้เลยเลย
ตายตายแล้ว
กูยังไม่ได้ตีเลยสักนิดนึง
ไม่ได้เลยเลยครับผมแล้วทำไมมันไม่ได้เลยสักอย่างเลยอะงง
รอต่อ
ไม่ดับพี่
อ่ามันมันมันจะมีโอกาส drop
อ๋อโอเคโอเคอ๋อคือว่าพี่ว่าพี่ว่าตันเลยใช่ไหมอ๋อพี่ว่าตันแล้วมันเลยไม่อะไรใช่ไหมมันเหมือนมัน
วัด
ใช่
หายไปเฉยๆอะเออนั่นแหละโอเค
เออ
ยายมีผลบอมไหมอะยัดปากผม
โอเคเดี๋ยวทำการรอตัวต่อไปนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตัวนี้อุ้ยสีเขียวนี่เจอบ่อยนะเนี่ยใช่ไหมเจอบ่อย
ไง
ก็ไม่สีส้มบ่อยสุด
ปะ อ๋ออันนี้ก็อันนี้ไม่ค่อยบ่อยเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะรอฆ่าตัว
สีโปรดสีกัญชา
ผมจะฆ่าตัวตายนะครับคุณผู้ชมครับผมจะฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่อยากเดินทางไกลนะครับแต่
แต่ว่า
ไปตีให้หน่อยตีให้หน่อย
โอ้ย
ต้น
โอเค
ต้นเองใช้ผลอะไรนะต้น
ได้ละทำมือดอก แม็กมาพี่แม็กมาแม็กมาครับแม็กมาครับโอเคอันนี้ตัวที่สองนะคุณผู้ชมคือตอนเนี้ยมีคนมาเรียกผมเยอะมากนะครับผมต้องเข้าใจหน่อยนะเออมันอาจเสียงแบบเฮ้ยเสียงใครวะพี่อะไรเงี้ยก็เสียงน้องๆนั่นเองนะครับผมที่มาเล่นด้วยนะครับ
เองใช้ผล
ครับผมแถวบ้าน
เด็กๆพี่ๆฮะเด็กกระโปรงแถวบ้านเลยเหรอเกินไปเป้า
ครับ
ก็ลากหัวมา
โอเคมา
เดี๋ยว
มาละรอเลยครับผมตัวที่สองครับผม
ตามตามมาเลยครับทางนี้ครับทาง
ไปช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยกลับมาช่วยผมก่อนจะตายแล้
ไอการมึงระวังดิ
แย่
ว
มึงก็ตายดิมึงก็ฆ่าตัวตายซะ
นี่แน่
แง่
เดี๋ยวผมจะขึ้นที่สูงนะ
สายฟ้าลงเต็มหัวเลย
ขึ้นที่สูงแล้วกัน
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเดี๋ยวล่อให้
ขึ้นที่สูงแล้วกันขึ้นที่สูงแล้วกัน
โอเคโอเคแน่ใจ
เหี้ยสายฟ้าลงเต็มหัวเลย
อ่ะตายละไม่มีโอ้โหมาทั้งมาทั้งทะเลมาทั้ง
อุ้ย สองตัว <laughs> โอเคโอเครอรอรอ ครับผมคุณผู้ชมมามาละก็รอมากันได้เลยนะครับผมเอาหายไปไหนอะปลาหมึกหาย
อ่าไปคิวกิน
เอ้า
เอ้าต่อหน้าต่อตา
เป็นไปได้ไงอะครับส่วนมากเขาไม่เขาต้องรอดมาอยู่ตรงประมาณนี้นะหายแล้วครับไปไปเอาใหม่ครับผมน้องชาย
หาย
มาแล้วครับผมตัวที่สามแต่ว่าผมไม่นับเป็นตัวที่สองแล้วกันนะครับผมก็เป็นสีเหลืองนะครับ
วิว
drop เหมือนเดิมปะ
เดี๋ยว
drop เหมือนกันเลยเนาะ
อุ้ย
มันจะมีสีนะเจ้าเลนอ่ะเออก็เหมือนกับไอ้นี่เลยไอ้คิงเนคซี่เลยนะครับผมคิงเนคซี่เขาเป็นแบบเจ้าทะเลสีเขียวกัน
ขี้ ขี้
ได้เวลาไปเกาปากให้แล้ว
ผมผมจะเรียกว่าสีขี้เพราะว่าพี่โคตรแบบโคตรแย่อะผมไม่ชอบ
โคตรแย่เลยอ่ะเออผมก็ไม่ชอบเหมือนกันสีเหลืองนะ
สีมาก
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหมมันก็รู้กันเยอะประเทศไทยเราอ่ะแต่มันก็ยังเห็นเห็นในการใส่เสื้อเหลืองอยู่เนี่ยโพสต์ทรงพระเจริญอยู่เนี่ยเห็นอยู่
อ้าวหน้าตา
<laughs> คิดอะไรเพิ่มไปหน่อยโทษทีน้องชายโอเคการตีเจ้าเลแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเรามันไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าจะ drop หรือไม่ drop ใช่ไหมคนคนนั้นจะ drop หรือไม่ drop ใช่ไหมน้องชาย
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าข้อดีของแกนพีชคือข้อดีของแกนพีชคือเอ่อคืออะไรนะ
drop ทุกคนเนาะ เป็นหวัดนะครับคุณผู้ชมวันนี้ อ่ะคืออะไร
ก็คือแบบว่าถ้าเจ้าทะเลสีเหลืองอ่ะของเวลาไอเกาะหรือผ้าคลุมหรือดาบอะไร
ก็ drop สีเหลืองใช่ไหม
drop อ่ะมันจะเป็นมันจะเป็น
ใช่ใช่มันจะแบบตามสี
ใช่
อ่าโอเคแล้วเจ้าเลมีมันมีกี่กี่สี
ไม่แต่พี่ ฟ้าแด เหลืองไม่มี
ฟ้า
ฟ้าแดงส้ม
ฟ้า
อ่าก็ประมาณนั้นแหละเอาง่ายคือเดี๋ยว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 บอกรายละเอียดแล้วกันถ้าเกิดคนดูชอบแกนพีชจริงๆนะเดี๋ยวจะมาทำแกนพีชเลยอ่ะก็เยอะอ่ะมีเยอะอยู่นะครับหลายอย่างให้ทำนะครับมีเยอะมากนะครับผมก็
ฟ้าแดง
ขึ้นมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาขึ้นไป
อู้
อุ้ยกูโดนอีกแล้วเนี่ยคือข้างบนไม่ไม่ไม่โดนหนวดใช่ปะ
ไม่โดนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
ไม่โดนไม่โดน skill ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กูไปนั่งเกาปากให้มันอยู่อ่ะเพิ่งตายมาเมื่อกี้
<laughs> ไปนั่งเกาปากเลยน้องชายเกินไปแล้วเปล่า
แต่ผมเห็นมันหิวไง
อ่าเอาเลยเอาเลยรออะไรอ่ะใช่ไหม
ต้นต้นต้น
ว่าไงว่าไงพี่ว่าไงครับ
เออโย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 
เดี๋ยวทำไมกูเรียกจนแล้วโอ๊ยตอบไปวะ
เอากูงงไปหมดแล้วชื่ออะไรเนี่ยโอ้ชื่อแต่ละอย่างแต่ละคน
อ่าต้น ต้นต้นอ่ามึงเดือนนี้มึงฝากกูฝากมึงไปเรียกไอ้กิจมาเรียกไอ้กิจมากูได้ไหม
มันไม่มาหรอกมันอยู่กับมันอยู่กับแก๊ง
ไม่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 เดี๋ยวนะพวกมึงคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้นะตอนนี้กูอัดคลิปอยู่เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ
อ่า
มันเรื่องส่วนตัว
เขาไม่รู้ว่ากูอัดคลิปหรือเปล่าเอออัดคลิปอยู่นะครับผมตอนนี้นะเออนั่นแหละโอเคลุยก่อนนะครับเอ้ยใกล้ใกล้ตายแล้วเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรมึงคิดว่ากูได้ไหมวันนั้นคือแบบกู
ไม่ใช่
ใช่
ดวงดีมากอ่ะกูดวงดีมากอ่ะตอนนั้นอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะเล่นกับรันโลอ่ะ
อันติเลยพี่อันไปเอ๊ะมันตายแล้ว
ไม่มีอะเดโอเคไม่ได้ครับผม จี จีครับ
ตายซะไม่ได้เฮียอะไรเลยเยโด
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเลยครับผม จี จีตัวที่สองผ่านไป
เวลไม่ได้
ก็ตัวที่สามแล้วนะครับผมเสียงใครสะท้อนวะไอ้กันปะเนี่ยการการเงียบกิ๊บนะคิดถึงพี่
ฮะ
มา
ไหมเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะก็ที่ตัวที่สามนะคุณผู้ชมเราจะล่าประมาณห้าหกตัวเนาะน้องชาย
ถึง
ตอนที่สามมีมีของแถมมาให้ด้วย
อะไรอ่ะเจ้าเลเหรอ
เจ้าทะเลใช่
โห สุดยอด
หนึ่งแถมหนึ่ง
สุดยอดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ ขอแบบไกลๆหน่อยละกันยิงไกลๆเลยยิงไกลๆเลยยิงไกลๆเลยเฮ้ยมันมาแล้วคนดูมันมาแล้วกูกลัวสีเลยเนี่ยอ๋อสีส้มที่มึงบอกนะเจอเจอบ่อยนะขึ้นไปข้างบนเลยละกันขึ้นไปข้างบนเลยละกันคุณดูขึ้นไปข้างบนเลย
ต้ม
ยังไงพี่ของแถมมาแล้วเนี่ย
ครับ อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอู้เจ้าเล
แต่ว่าของแถมตีด้านบนได้นะ
กับปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกยักษ์
เอ๊ะ โอเค
ปลาไหลบอลเล่
สวยเลยสวยเลยสวยเลยสองตัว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 
ลาดลาด
คือแบบเนี้ยก็ฟาร์มฟาร์มเวลได้นะใช่ไหม item
ใช่ใช่
แบบนี้ก็ฟาร์มได้นะชิลนะ นั่นเนี่ยคือได้แบบเวลเยอะเลยแหละคุณผู้ชมอย่างเงี้ยคือเนี้ยเราเรา
ลงฟูชิกิก่อน
โอ้ย
เราช่วยกันหลาย
ไม่ไหว
ๆ
ยาก
หลายๆคนนี่คือมันก็มีโอกาส drop ทุกคนเลยใช่ปะ
ใช่ถ้าทำ damage ถึงสองพัน
โอ้
โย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 
โอ้จะตายแล้ว
ต้องทำทำ damage สิบ
โยโย
เราต้องตีเจ้าทะเลให้ตายก่อนไม่งั้นไม่งั้นไม่ไหวแน่
เปอร์เซ็นต์
อ่ากำลังตีอยู่กำลังตีอยู่เอาอยู่เอาอยู่น้องชายเอาอยู่โอ้เจ้าเลี้ยงไม่ drop อะไรเลย
ตัวเจ้าทะเลตาย
มั่งดีมั่งดี
อยากคนถามพี่มากกว่าว่าใช้ผลตายแล้วตีง่ายไหมไม่ง่ายเลย
จีไป
คนถามกูว่าขวาเจ้าทะเลกูยังไม่ได้เลย
เปิดฮาคิก่อนละกันเพราะว่าต้องเปิดบ่อยๆนะจะทำให้ฮาคิอึดขึ้นใช่ไหมน้องชายใช้ได้นานขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะมันหมุนพร้อมกัน
เราแบบอยากแบบล่อล่อแบบปลาหมึกสองตัวอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีดวงเนาะใช่ไหมมันเกิดสองตัวอะไรเงี้ยคือเฟี้ยวเลยนะคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคชิวแล้วเนี่ยจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวได้หรือเปล่าโอ๊ตขอเหอะโอ๊ตขอโอ๊ตขอไม่ได้ครับผมสักอย่างเลย
ใช่
โอ้พี่ไม่ได้เลยพี่เลเวลไม่ได้
โอเคไม่ได้เลยเลยโอเคครับผมตัวที่สามไม่ได้เลยเลยนะเดี๋ยวเราตีตัวต่อ
พี่ฟิล์ม
ผมไปล่อ
ไปเลยดีกว่านะครับตัวที่สี่
ว่าผมไปล่อผมเร็วกว่า
พี่ฟิล์ม
เอาดิไปไปรอดดิไปรอดดิกันไปรอดเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตัวที่สี่นะครับโอ้โหมาละกับลุงหนวดเหมือนเดิมเลยนะครับผมมาละ คือทำไมกูรู้สึกว่ามันไม่ drop วะทำไมกูไปเล่นกับรันโลนี่คือ drop รัวๆเลยอ่ะ
นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวมันหาย
ล่อมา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 
มาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันหาย
ใช่ ล่อมาล่อมาทำ damage ด้วยทำ damage ด้วยตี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 ด้วยเออไม่งั้นมันจะหายนะครับเมื่อกี้ก็หายไปแล้วตัวเมื่อกี้ท้อเลยนะครับตัวที่สอง
โย่ รู้แล้วรู้แล้วมันเลงใครมันเลงกู
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวที่สามหรือตัวที่สี่ปะ
ตัวที่สามครับ
สามใช่ไหมเอองงหมดละคุณผู้ชมโอ
ตัว
อ้าว
เคครับอ๋อหายเหรอ
นั้นมันรับ เอออยู่ดีหายหาย
ไม่หายแต่มันไปอยู่ตรงนู้น
อืมจะหาการกันเหรอ
มันเอากู
ล่อมาดีล่อมาดีแล้วไปทำไมอยู่ตรงนู้นน่ะไปทำไมตรงนู้นน่ะ
ผมโดนมันเหวี่ยง
อ๋อใช่ถ้ามันเบี่ยงนี่คือมันเตะ
กระโดดกระโดดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหาย
จะตีนี่จะตี
มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันหาย
มาอยู่ตรงนี้น้อง
หวังว่าจะไม่หายนะ
โอเค
ไม่หายไม่หาย
เดี๋ยวมันหาย
โอเคไม่หายจริง
มันชอบหายนะคุณดูมันมันดื้อนะไอ้ตัวเนี้ย
มันมันมีมันมีสมองมันมีสมอง
โอเค
ไกยาเหล็ก
มากกว่าแปดหมื่นสี่พัน
ใช่เหรอกันแล้วทำไมถึงไม่เล่น
ใช่
Roblox ช่วงเนี้ยไปเล่นไปไปเล่นทำไม
มันฉลาด
จี ที เอ
เอซ้อม
เย้ซ้อมต่อยซ้อมตีไงเย้ วัยรุ่น boxing สวัสดีครับโชว์ดิเร็วๆสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับเฮ้ย
เย้ เย้
สวัสดีคร
เสียงโคตรักระโปงอ่ะวันนั้นผมไม่ไปเล่นกับมันไม่คนดูไอ้เชี่ยแม่งแบบไปขอพี่ครับพี่ครับขอขึ้นรถหน่อย
บ
เออ
กูอย่างชอบเลย
เออปิวอีกแล้ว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 ตามกูมาแล้วตามกูมาแล้ว
โอเค เอาไปไหนอ่ะโอ้โหกูนู่นเลย
ตามกูมาแล้วตามกูมาแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
โดนเหวี่ยงปิวเลยโดนเหวี่ยงปิวไปดิ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละรู้ว่ารู้ว่ารักรู้ว่ารักแต่อย่าเพิ่งมารักตอนนี้
นี่ไง นี่ไง เอาเลยไงเอาเลยไงคาเลยไงคาจุดเลยไง
ไว้ว่าใช่ใช่แน่ๆ
กดเดินเข้าไป
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยดรอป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 
ใกล้เอ้าไม่ใช่เอส
กูไม่ได้อ่ะได้อะไรได้อะไร
ดรอป
ไรดับไร
ได้ได้ดาบอ่ะ
ได้ได้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
มึงได้ดาบมึงได้ดาบเปล่า
ได้ได้ผ้าคลุม
ไหนใช่เหรอดีมึงอยู่ไหนเนี่ยกันอยู่บนเหรอไหนพระคุมไหนพระคุมไหน
ได้ผ้า ด้านบนไม่สูงสุดเนี่ย
ไหนชีไหนไหนลองลองใส่ดิเย็ดกูอยากได้บ้างอ่ะ
เนี่ยใส่แล้ว
ดาบมันอะ
โอ้อยากได้บ้างอ่ะโอ้ไม่เคยได้เลยโอเคปะไปล่อต่อเลย
สี่นี่
ลุยตัวที่สี่ ตัวที่สี่เอาเลยเอาเลยขอเหอะครับพี่เอ้ยเอ้ยกูอะไรเนี่ย
อดีตกูไม่ได้หวั่นอะไรมึงหรอก
รอบผิด โอ้ยเกิดปะเป้าน้องชายใจเย็นๆ
อย่าผมไม่ได้ด่าพี่ผมด่าไอ้หมึกกล้วยนี่
รู้อยู่รู้อยู่มันเป็นหมึกกล้วยใช่ปะ
ใช่สายพันธุ์หมึกกล้วย
สมองแปดพันสี่พันเอ้ยไอหมึกไอไอหมึกสมองอ่าแปดหมื่นสี่พันเซลล์
ใช่เหรอเหมือนอะไรกันปะสมองแบบบื้ออ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เก่งเลยนะน้องชายอย่าอย่าร้องไห้นะมันมันชอบไปฟ้องแม่นะเว้ยคนดูเวลาผมด่ามันปุ๊บแบบไปฟ้องแม่นะแม่ครับพี่ครับเป็นคนชอบด่าผมอะไรเงี้ย
โอ้
ไอ้ยาเหล็ก
มันชอบมันชอบไปไปบอกแม่มันอะไรกันโอเคครับผมคือแบบผมอยากเล่น Grand Piece มากๆในที่สุดคนดูก็เออดูนะมีคนบอกชอบเยอะนะถือว่าดีเนาะตอนนี้ผมก็ไปทำฮาคิ วี สอง มันเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมนี่ก็สีสวยงามนะครับ
ชอบที่พี่โดนคาเคนตบ
โคตรเกลียดเลยอะโคตรเกลียดเลยอะคาเคนอะแต่ก็อยากได้ของแหละเอาจริงๆนะครับอยากได้พวกเกาะอะไรเงี้ยมาแต่งตัวบ้างผมไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยนะครับอยากมีของมาตกแต่งประดับตัวเองบ้างนะครับมันจะได้สวยเออแล้วอยากได้ดาบที่ไอ
เอ้
item มันจับอะมันเป็นมันคือดาบใหญ่ใช่ไหม item
ดาบใหญ่ใช่ครับ
โอ้แต่
นานไหมกว่าอีกได้อะดาบนานไหม
เอาเอาไหมล่ะมีสีส้มอ่ะ
เอาให้เอาให้พี่เหรอ
ใช่
เอาให้ถาวรเลยนะ ไหนไหนดูดิโชว์ดิ
อาถามว่าดิ
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
<chuckles> ถาวรเลยเท่าถาวทอด
สีม่วงอยู่แล้วมันจะสี
มันชอบเอาคืนไงเวเนี่ยเออเพื่อนเล่นน้องชาย
เฮ้ยถ้าเอาคืนแป่นพี่ก็ไม่มีหรอก
สวยเกินเอ็งเอ็งหาเอ็งหาไงวะคือมันก็ตีไปเรื่อยๆเหรอแล้วก็ได้ไงเหรอ
ไม่ใช่
ดูไปบางทีโอเค
กูจบนี่กูไปหาซื้อหมึกกล้วยแดกแล้ว
เออจริงน้องชายพูดถูกอยากกินหมึกพอดีเลย
กูเพิ่งกินผัดเครื่องแกงนะฮะเครื่องแกงปลาหมึก
อยากกินพอดีเลยตายซะเฮ้ยไม่ drop จริงๆว่ะไม่ drop อีกแล้วเออตัวนี้ไม่ drop อีกแล้วเฮ้ยจะไปคลิปที่แล้วกูกูไม่เกลือมาคลิปนี้ไม่ได้ของเหรอ <laughs> โอเคผมมาตัวต่อไปแล้วผมก็เดี๋ยวเราไปล่าตัวที่ห้าเลยดีกว่าคุณผู้ชมโอเคไปลุยลุยลุย ตัวสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมครับก็จะเกิดโคตรนานตัวนี้นานสุดละนะครับ ตัวอื่นนี่คือแป๊บแป๊บเกิดแป๊บแป๊บเกิดตัวนี้โคตรนานใช่ไหมกันน้องรัก
ใช่โคตร
กล้วย
ไอ้กันคือหารเออกันคือหารเลย
นานเลย
อ่า
คุณผู้ชมคือมันหารเลยกันอะคือแบบถ้าเกิดว่าเจ้าเลเอ้ยไม่ใช่ดีปลาหมึกมาปุ๊บนี่คือแบบยังไงอะสีทะเลเปลี่ยนเลยเนาะใช่ไหม
หิว
ใช่
ใช่
น่ากลัวขึ้นกว่าเดิมเลยเยอะดูดิฝนจะตกอะดู
ฝนจะตก
คือด้วยแต่ละกี่
ดิคุณผู้ชม โอ้มันโหดตรงไหนวะไอปลาหมึกอะมันไม่ได้เก่งเนาะมึงว่าปะ
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ตึงอะไรเลยนะ
มันแค่หมุนไปอย่างนั้นแหละ
ใช่แค่หมุนไปหมุนมาแค่นั้นแล้วก็เหวี่ยงไอ้การมึงลงให้ให้มันไปเหวี่ยงดิกัน
แต่ผมเกาปากมันอยู่เนี่ยพี่
อ่ะ
ใช่เหรอเองอยู่ข้างโอ้โหอยู่ล่างตีนมันเลยเหรอ
ผมเอาไม้จิ้มฟันเกี่ยวปากมัน
เดี๋ยวเรา ตีนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปตี
จะทำ
Crocodile นะครับคุณผู้ชมเผื่อได้ item Crocodile drop อะไรอ่ะ
แบบผ้าคลุม
ดอกผ้าคลุม
อ๋อโอเค
กับตะขอ
อุ้ย
เออไม้จิ้มฟันหัก
ขอไงไม้จิ้มฟันหักใช่ไหมปึ๊บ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 คือแม่งสนุกอ่ะคุณผู้ชมเล่นเพลินอ่ะเออมันเพลินจริงนะใช่ไหม
เพลิน
น้องๆมันเพลินกว่า
มันได้ตังค์ด้วยนะเวลาได้ของอะไรอ่ะหาตังค์ไปด้วย
อื่นนะแล้วก็ เออเราเออได้ตังค์ได้ด้วยไงไปขายอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเอาง่ายถ้าเกิดว่าร้านอื่นเงี้ยขายแพงแล้วเราขายถูกนิดหน่อยก็ได้อะไรถ้าเกิดใครไม่ซีเรื่องแบบ
เฮียขอตีมั่งเฮีย
ได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยนะก็ชิวๆอ่ะแล้วก็ติดไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับชิวๆไปไม่มีอะไรมากครับโอเค ปึ๊บนิดเดียวจะตายเอามันตาย
นิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้นครับ
เออแม่จ๋า
เท่านั้น
นิดเดียวเท่านั้นกันอาจจะ drop นะของโอ้ไม่ drop อีกแยะมา
ไม่ได้
<coughs> นะครับก็เขาได้ตรงนู้นใช่ไหมจะเป็นในปราสาทใช่ปะ
ไปด้านบนเลยครับ
คือมีที่เสกเหรอ
ครับเดี๋ยวไปเอาแก้วแป๊บหนึ่ง
นานไหมโอเคเสกเลย
แป๊บนึงครับ
ก็ Crocodile อยู่ตรงที่นู่นนะครับที่พี่เก่งพาผมไปนะโอ้ไม่โอ้เอ้ยมานาหมดอะรันโลไง
พี่เก่งเลย เก่งนึกว่าเก่งหลายพาง
ลาโลลาโลลาโล
เก็บได้พาน
<laughs>
ว่าแล้วปะโทบอกเก่งลายพราง ก็เดี๋ยว อี พี หน้าแล้วกันนะครับมาตีจะอา Crocodile ใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่าวันอื่นนี่แหละนะครับเพราะว่าไม่นานจริงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าตี
ใช่ครับ
Crocodile เนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะเป็นครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละโอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับ เอฟ ซี เอฟ ซี บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ